ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
มิกกี้หันหน้ามายิ้มหน่อย จีหันหน้ามา
หน้ามาฟ้าหน่อย
นี่ไอสายไฟก็ใส่ตรง Happy Birthday ไงเพราะว่าวันนี้จะเป่าเค้ก
โอ้ตายแล้ว ไม่บอกไม่ไหนจะไปด้วยได้ไหม นั่งไหน
ท่าที่สี่ท่าด้วย ไปไปไป เอาแล้ว โอ้ยอันนี้เมาแล้ว อันนี้เมาแล้ว อันนี้ท่าเมาแล้ว
เลย
Hi. What can I do for you? Why am I still single? Have you not been searching for someone?
I'm really trying because no one has stolen my heart.
I think your problem is you're just beautiful.
I think so.
เป็นโสดมาก็นาน ไม่สนไม่แคร์ใครทั้งนั้น ไม่อยากที่จะคิดรำคาญ จะไม่พอดีแต่ขอพอดีกว่า เป็นคนสวยที่มีสไตล์รักไม่ของสบายแต่ฉันก็ยังรอพร้อมจะเปิดหัวใจ ที่ไม่เคยให้ใครคนไหน ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันสวยและยังโสด เป็นเพราะฉัน รอที่จะพบเธอ เธอคนนี้ที่น่ารักแสนดีเป็นไม่ได้ไม่ใช่ต้องเป็นแฟนฉันที จะสวยเลือกได้ก็คงจะเลือกเธอ ก็สวยเลือกได้คนนั้นคนนี้ก็ไม่ นี่ก็ยังไม่ผ่านดูแล้วยังไม่ใช่ เพราะยังคงรอแค่เธอมาเปิดใจให้ฉัน เธอใช่ไหมจะเป็นไปได้ไหมที่ทำให้ฉันมีแฟนสักทีเอาใจของฉันไปเลยตอนนี้ใน one two three เป็นคนสวยที่มีสไตล์รักไม่คนสบายฉันก็ยังรอพร้อมจะเปิดหัวใจ ที่ไม่เคยให้ใครคนไหน ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันสวยและยังโสด เป็นเพราะฉัน รอที่จะพบเธอ เธอคนนี้ที่น่ารักแสนดีเป็นไม่ได้ไม่ใช่ต้องเป็นแฟนฉันที จะสวยเลือกได้ก็คงจะเลือกเธอ
อ่ะตรงไว้เพื่ออะไร บังกล้องจะ
มันขายไม่พอกันอ่ะ
มิกกี้ยาอย่ากระโดดมาใกล้ๆพี่เดี๋ยวของพี่หลุด
เร็วเร็วเร็ว เออ
กี่ยืนเต้น กี่ยืนเต้น
ไม่ก็ตลก
หันมาทางแม่นุ้ยลูก กี่ไปเต้นตรงพี่เนเนเนเดินไป
ไม่หลุด
เจอเลย มิกกี้
หันหน้ามา
น้องมิกกี้หันหน้ามา
แม่นุ้ยหันหน้าแม่นุ้ย
เป็นตัวเส้น
มิกกี้แต่ว่ามิกกี้หันหน้าหาแม่หน่อยแล้ว
หันหน้าแม่นุ้ยหันหน้าแม่นุ้ยลูก
โอ้ยผิวจัด เต้นอย่างผิวอ่ะ
อะไร อะไรกระเด็น
ไอ้โยเกก็ไม่หลุด
กี่เล่นทางแม่นุ้ยลูกหันหน้าแม่นุ้ยหันหน้าแม่นุ้ย
ไม่เห็นตัวเลยเห็นแค่แขน
กี่หันหน้าทางโน้นทางโน้นลูก หันหน้าทาง
ไม่รู้อย่าบังกล้องเลย
เต้นอีกยาวไปไหนนะ
เดี๋ยวพอพอเปิดไฟค้างนะ เปิดไฟค้างนะ
เอ้ย
ไม่อยากดูสวยเลย
เต้นดิ
เต้นในกล้องอะอย่างฮาเลย
นิกกี้เต้นดิลูก
ดูเต้น
ไม่เป็นไรหล่นไปช่างถือเอาถือเอาถือแกว่งเอา
เมื่อยแล้วอ่ะ
ปีปะ
ไม่กี่ ไม่กี่เข้ากล้องเลย
น่ารัก
เอ้ย เอ้ย
ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง
พอยัง เต้นแบบไร้จุดหมายมากเลย
เสียงหัวเราะ
ไม่ได้เปิดไฟอีกค่ะ ค่ะค่ะ
มาจ้าจ้าจ้า เป็นไว้ที่
ไม่เกิดอะไรขึ้น
ชอบสีลำโพงมากเลยอะ
หนูไปยืนนิ่งหน่อยสิลูก
พี่อยู่นี่มาข้างหน้าหน่อย
ติดตรงนี้ไปหน้าห้อง
เดี๋ยวข้างล่างข้างล่าง
กลับบ้าน
พี่เนเต้นกวนมาก
เต้นเป็นลูกไม่ต้องช่างมันไม่เป็นไรถือสองมือไปเลย
พอเถอะ
ไปไปเต้น
เร็วเร็วเร็ว เออ
เอาเลยกี่ยืนเต้น กี่ยืนเต้น
ไม่กล้องตลก
เต้น
หันมาทางแม่นุ้ยลูก
กี่ไปเต้นตรงพี่เนพี่เนเนเดินไปเลย
เฮ้ยหลุด
เจอเลย พี่กี้
หันหน้าไปหาแม่นุ้ยหันหน้าแม่นุ้ยหันหน้าแม่นุ้ย
น้องพี่กี้น้องหาแม่น้อยพี่กี้น้องหาแม่น้อย
เป็นตัวเส้น
พี่กี้แต่ว่าพี่กี้หันหน้าหาแม่น้อยแล้ว
หันหน้าแม่นุ้ยหันหน้าแม่นุ้ยลูก
พี่กี้
โอ้ยผิวจัด เต้นอย่างผิวอ่ะ
อะไรกันอะไรกระเด็น
ไอ้โยเกก็ไม่หลุด
กี่เล่นทางแม่นุ้ยลูกหันหน้าแม่นุ้ยหันหน้าแม่นุ้ย
ไม่เห็นตัวไม่เลยเห็นแค่แสง
กี่หันหน้าทางโน้นทางโน้นลูก ไม่ต้องหันหน้าทางพี่
ไม่รู้อย่าบังกล้องเลย
เต้นอีกยาวไปไหนนะ
เดี๋ยวพอพอเปิดไฟค้างนะ
เออ
เปิดไฟค้างนะ
หนูจะเปิดไฟเอง
เอ้ย
พี่อยากมีส่วนร่วม
เต้นในกล้องอะอย่างฮาเลย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวช่างถือเอาถือเอาถือแหวนเอา
เมื่อยแล้วอ่ะ
ปีปะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เขากล้องเลย
น่ารัก
เอ้ย เอ้ย พอยัง เต้นแบบไร้จุดหมายมากเลย
ไม่ได้เปิดไฟอีกค่ะ ค่ะค่ะ
มาจ้าจ้าจ้า เป็นไม้ที่
ไม่เป็นไร
ชอบสีลำโพงมากเลย
พี่เนเน่มาข้างหน้า
ติดตรงนี้ไปแม่ กลับบ้าน
พี่เนเต้นกวนมาก
ได้เลยลูกไม่ต้องช่างมันไม่เป็นไรถือสองมือไปเลย
พอเถอะ
ไปไปเต้น
เดี๋ยวเกก็หยุด
เล่นทำไมเลยเริ่มอ่ะนะแม่น้อยอ่ะตามมาน้อย
ไม่เห็นตัวไม่เลยแค่แขน
มีหันหน้าทางโน้นทางโน้นลูก หันหน้า
ไม่รู้อย่าวางกล้องเลย
อ๋อ sorry sorry
เต้นอีกอย่างอะไรนะ
เดี๋ยวพอพอเปิดไฟค้างนะ เปิดไฟแล้วค้างนะ
หนูจะเปิดไฟ
มาต่อ
เต้นในกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรลูกถือเอาถือเอาถือแหวนเอา
เมื่อยแล้วอ่ะ
Oh my god. Oh, oh my god. Oh, oh my god. วิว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  วิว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  ป๊าป๊าจับ
ม้าเหาะได้เหรอลูก
แปดส่วนแปดมา สอง สาม
Yeah.
เอามาเอามา เก่งนะเนี่ย
สละเลือด
เก่งนะ
ไปดิเต้นดิ เร็ว
เอาไว้ตรงนี้นะ มันไม่หล่นใจ แต่แน่นเอ้ยมันใจหล่น
ไปมามีมาแล้วไป เก่งนะเนี่ย
สละเลือด
ไปแล้ว
วัน เกิดเฉพาะกิจ เกิดของทุกๆคน
ใครบ้าง
รวม
รวมของเป็นนุ้ยด้วยเหรอ
รวมหมดเลย
โปเกต
หนูด้วย
เลพี่
ไปแล้วไหมเหรอ
เออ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  กิกิแล้ว
หรือว่าเอามันๆไหม
อ้าว
เอามันๆ
น้องด้วยนะ โอ้
อันเดียวกันเลยเหรอ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไม่ต้องมาถ่ายหน้า
พอเถอะกินเถอะ
กินเถอะ
อ่ามามา
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
อันนี้อะไร
ไม่เดิน
อันนี้
แม่นุชค่ะ แม่นุช แม่นุช แม่นุชค่ะ แม่นุชค่ะ
กินเลย
ไอ้
อะไรคะลูก
ที่ค่ะ ที่ ที่น้ำหนักแต่
ที่ชั่งน้ำหนักใช่ไหม อันนั้นมันไปไม่ได้ลูกมันอยู่อีกชั้นหนึ่ง
มันอยู่อีกชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่เขาไม่ให้เราขึ้นไปนะลูก
อยากไป
รอคุณพยาบาลมาแล้วหนูถามคุณพยาบาลนะว่าคุณพยาบาลคะหนูขอขึ้นไปเล่นของเล่นตรงห้องตรวจได้ไหมคะโอเคไหมคะ
ชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดโอ้
แม่บอกด้วยนะนะมาให้ได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้
นี่
หนูจะมาร้องเพลงอะไร
มาเล่น
หนูอะไร
น้อง มาดีมีลูกแบบเดียวลูกแบบ เดียว มาดีมีลูกแบบเดียวคนหนึ่ง แม่ขา
ขา
แม่หนูขอ ไปเล่นของเล่นได้ไหมคะ
เล่นที่ไหนคะมันไม่มีของเล่นค่ะลูก
ฮะ มีค่ะ
ที่ไหนคะ
ตรงนั้นน่ะนะ
อันนั้นมันห้องตรวจมันไปไม่ได้ค่ะมันเป็นโซนเด็กป่วยเข้าใจ
ไม่ใช่ นอนนอนหลับสบาย ยาวเลยเป็นตับเต มีเดเบียยาพุ่งหอ คงได้เบียแล้วเนาะ ตับเล็กรอเบีย ว่า กันนั้นได้เรียนกันกันเนื้อ มาจาก น้องตัวใหญ่ น้องกระดึกกระดึกไป ดึกกระดึกไปกระดึกดึกไป คนมาไม่ออก
จะใจกินกินกินแล้วมันมัน
<laughs>
แล้วจะ
เอ้าเดี๋ยวมันก็ขาดหรอก
คุมตัว แทนตัวไว้กับจี นอนนิ่งนิ่งนานา วันย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
เขาเอาไปเบียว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 
Four
Four,
five
five, six,
I
six, six, seven, eight, nine, ten ไม่ชอบหอมแก้ม
อ๋อโอเค โอเค แคะขี้มูกมากิน เลีย Yummy
No,
Yummy
no,
Yummy มากไหม
อะไรอ่ะ หนู
ปิดชอบไหมคะ
ชอบ
ขอบคุณแม่นุ้ยค่ะลูก
เป็นค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไหนไหนมีหัวรถไฟด้วยเหรอคะลูก
เอ้ยเธอจะออกได้ด้วย
แล้วรีบกลับมาเล่นนะ
เออ
ไม่ใช่ขนม
มันคือขนม อ๋อ ชอบใช่ไหมคะ
แกะให้หนูหน่อยแม่
ได้ค่ะลูก ไหนไหนไหนจับจับ
โอ้โห มีเพื่อนนั่งด้วย
จับดูดิ จับดูสิ อ๋อ เอาลง เอาลงล่าง เอาลงล่าง เดี๋ยวจะตก
อย่าวิ่ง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 
ชอบไหมคะ ชอบมากเลยใช่ไหมคะลูก อ่ะคุณยายแกะ
แล้วดูมันแกะไม่ออกอะไรถึงได้ถือร่อนอยู่นี่
<laughs>
ทำได้ไงอ่ะ
เออ หนูเก่งอ่ะ แต่อย่าทำแรงนะลูก
มันต้องทำแรงเข้ามันถึงจะไป
อุ้ย เดี๋ยวแม่เอาแม่หน่อยไปเอา